ได้แล้วมา
Hunter went on somebody else's hand.
Alright, someone scan me in though. Dude, this is only a problem because Hunter cut the line.
You gotta scan me. I was I thought You, you're staying here.
You thought what?
ได้ลงไว้แล้ว
Go.
เออนกโคตรเท่
เราเป็นคนที่ที่สุดเลยนะ
Run right there.
เราไม่จอดให้เราเนี่ย
โอ้
ว่าเราเท่เนาะไปนั่งข้างกันปุ๊บมันจังจะได้เสมอกัน
เอาน่ะ
เอเล่
เอ้ยเอาไอดิโคโรนารอนานไหม
นานดิ
โอ้ยแม่กับเข้าไปดูไลฟ์สดแม่ วิวอย่างสวยเลย
อือหือที่แก้ว
อืมจิกกะเบลเลย ที่แรกนึกว่ามันขี่ประมาณทะลุเนาะเอ้ยในย่างกับทางเก่าไตดีแล้ว
ดีนะไฟกลับ ไฟอันนี้ ไฟไม่ได้ไปด้วยโคตรนานเลยโคตรเหนื่อยเลยไฟไปด้วย
แต่ว่าไปก็คุ้มเพราะว่าวิวโคตรสวย
โอ้ไม่คุ้มหรอก
สวยมากจริง
ผมไม่เคยไปไม่ได้ไปดู
อะไร
ไม่ได้ก็คนของอะไร
อะไรนะ อะไรนะ
จะไปกินแถวๆที่เราจะไปหรือลงเขาไปก็กินเลย
ไปพ่อเหรอ
พ่อได้กินอะไรหรือยัง
โอ้ยกินจนแน่นกินแล้วก็ไฟ
เนี่ยวิวสวยมากเลยตรงนี้วิว
ไฟก็กินอะไรด้วย
ไฟได้กินข้าวไหม
สวยกว่า
ได้กินแฮมเบอร์เกอร์ไหมโอ้ได้กินอะไรนะ
ไม่ได้กิน
ทำไมไฟไม่กินคือผู้หญิงมาไฟกินไม่ได้ใช่ไหม
กินอันนั้นกินอันก็ไปแป้งเด้โคราชน่ะ
ไฟไม่ ไม่ไฟไม่หิว
อัน
ผู้หญิงมาไฟเลยแบบอันนี้เลยแบบไม่กินแบบอันนี้
อัน
โอ้กินตอนก่อนเข้ามาอีกยังพูดเยอะ
อันนั้นไฟ
นั่นแหละก่อนเข้ามาไงก่อนเข้ามาเขาไฟไม่กินเลย
อันนั้นไฟอัน
ไม่ตอนก็
แฟนกับไฟกินคนละอันแซนด์วิชนะ
เออ เออ
โอ้
ถ้าตกลงไปเนี่ย
วิวสวยครับ
อันนี้กำลังจะลงแล้วครับ
ตายแล้วน่ะ
กำลังลงตรงนี้โคตรสวยเลยดูไป
วิวสวยมากครับ
เออเชียวจะเดินขึ้นไปนั่นอีก
วิวสวยสวยสวย
นั่งเครื่องบินมันก็เห็นเห็นสูงกว่านี้นั่งเครื่องบิน
วิวสวยมากครับ
ถ้าเป็นนกนกคงจะเท่เนาะบินอย่างนี้เนี่ย
สวยงาม สวยงามตะการตา.